บุญย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ผู้มีสติย่อมไม่ตกต่ำ ผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ขาดแคลน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับสู่ร่มโพธิ์ Podcast พื้นที่เล็กๆ ใต้ร่มเงาแห่งธรรมะ ที่เราเชื่อว่า แม้เสียงสั้นๆ ก็อาจเปลี่ยนวันทั้งวันของท่านได้ วันนี้ขอพาท่านผู้ฟังมานั่งพักใจด้วยกันอย่างช้าๆ วางความเร่งรีบ วางความกังวล วางเสียงในใจที่วิ่งไม่หยุด แล้วค่อยๆฟัง ค่อยๆซึมซับ ค่อยๆกลับมาอยู่กับตัวเองอีกครั้ง ท่านผู้ฟังเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะ ไม่ได้ล้มเหลว ไม่ได้อดอยาก ไม่ได้ขาดคนรอบตัว แต่กลับรู้สึกว่าชีวิตเหมือนขาดอะไรบางอย่าง เหมือนพยายามเท่าไหร่ก็ยังไม่เต็ม เหมือนเดินไปเรื่อยๆ แต่ไม่รู้ว่าปลายทางอยู่ตรงไหน หลายคนไม่กล้าเรียกสิ่งนี้ว่าทุกข์ เพราะกลัวว่าตนเองจะดูไม่เข้มแข็ง กลัวว่าคนอื่นจะบอกว่า แค่นี้เอง ทำไมคิดมาก แต่ในทางธรรม ความทุกข์ไม่ได้วัดจากความหนักเบา วัดจากการที่ใจไม่เป็นอิสระ เมื่อใจถูกผูกไว้กับความกลัว กับความไม่มั่นคง กับคำถามที่ไม่มีคำตอบ นั่นคือทุกข์ ไม่ว่าจะมีเงินมากแค่ไหนก็ตาม พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ความประมาทคือทางแห่งความเสื่อม ความประมาทไม่ได้หมายถึงการทำเรื่องใหญ่ผิดพลาด แต่หมายถึงการใช้ชีวิตโดย ไม่รู้ว่าใจกำลังคิดอะไร ไม่รู้ว่าคำพูดกำลังทำร้ายใคร ไม่รู้ว่าการกระทำกำลังสร้างเหตุแบบใด หลายคนไม่ได้ตั้งใจสร้างกรรม แต่กรรมเกิดจากการเผลอ เผลอโกรธ เผลอพูดแรง เผลอคิดลบ เผลอเปรียบเทียบ เผลอโทษตัวเอง เผลอโทษโชคชะตา และเมื่อเผลอซ้ำๆ ชีวิตจึงค่อยๆไหลออกจากเส้นทางที่ควรจะเป็น ท่านผู้ฟังเคยได้ยินคำว่า ช่วงนี้ดวงตกไหมคะ แต่ในมุมของพุทธธรรม สิ่งที่ตกก่อนดวงเสมอ คือสติ เมื่อสติตก การตัดสินใจก็พลาด เมื่อการตัดสินใจพลาด ผลลัพธ์ก็เปลี่ยน แล้วเรากลับไปโทษดวง ทั้งที่จริงๆ ต้นเหตุมาจากใจที่ไม่รู้ตัว ความหมายของโชคลาภที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิด โชคลาภในความเข้าใจของคนทั่วไป มักหมายถึง เงิน ทรัพย์ โอกาส หรือสิ่งที่ได้มาโดยไม่คาดคิด แต่พระพุทธศาสนาไม่ปฏิเสธโชคลาภ เพียงแต่สอนให้เข้าใจว่า โชคลาภคือผลของเหตุที่สุกงอมแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆ ไม่มีอะไรได้มาโดยไม่เคยสร้าง ไม่มีใครโชคดีโดยไม่เคยทำเหตุ แม้แต่คนที่ดูเหมือนฟลุก ก็เคยหว่านเมล็ดบางอย่างไว้ อาจในชาตินี้ หรือชาติใดชาติหนึ่ง ทำไมวันเดียวถึงเปลี่ยนทั้งชีวิตได้ ท่านผู้ฟังอาจยังสงสัยว่าทำถูกเพียงวันเดียวจะเปลี่ยนทั้งปีได้จริงหรือ ในทางธรรมไม่ใช่จำนวนวัน แต่คือความลึกของการเปลี่ยนใจ วันที่ใครสักคนหยุดวิ่งตามโลก แล้วหันกลับมามองใจตนเองอย่างซื่อสัตย์ วันนั้นอาจเป็นวันที่หยุดโกหกตัวเอง หยุดโทษคนอื่น หยุดสร้างเหตุเดิม วันเดียวเช่นนี้ อาจมีพลังมากกว่า การทำดีแบบขอไปทีทั้งปี จุดเริ่มต้นของการเปิดดวงคือการเปิดใจ ดวงไม่เปิด เพราะใจปิด ใจปิดต่อความจริง ใจปิดต่อบทเรียน ใจปิดต่อความรับผิดชอบ เมื่อใจเปิดรับว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมีเหตุ ปัญญาจะเริ่มทำงาน และเมื่อปัญญาเริ่มทำงาน ทางออกจะค่อยๆปรากฏ ความดีในทางพุทธไม่ใช่การบังคับตัวเองให้เป็นคนดี แต่คือการไม่ทำร้ายตนเองและผู้อื่น ศีลจึงไม่ใช่กรอบ แต่คือพื้นที่ปลอดภัยของชีวิต วันที่รักษาศีลได้ ใจจะเบา ใจจะไม่หวาดระแวง ใจจะไม่กลัวผลกรรม และใจเช่นนี้เอง คือภาชนะที่รองรับโชคลาภได้ดีที่สุด เมล็ดบุญเริ่มงอก เมื่อใจหยุดดิ้น เมื่อใจยังดิ้น ยังอยาก ยังเปรียบเทียบ ยังเร่ง บุญที่ทำก็เหมือนหว่านเมล็ดในดินแห้ง แต่วันที่ใจหยุด ใจนิ่ง ใจยอมรับ ใจให้อภัย เมล็ดเดิมจะเริ่มงอกเอง ในขณะนี้ ลองหายใจลึกๆ สักครั้งนะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร แค่รู้ว่า กำลังหายใจเข้า กำลังหายใจออก แค่นี้เอง คือการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน การเปิดดวงที่แท้ เริ่มจากการหยุดสร้างเหตุแห่งความทุกข์ ท่านผู้ฟังคะ ก่อนที่ชีวิตจะมีโชคใหม่ ต้องกล้าหยุดเหตุเก่าเสียก่อน หลายคนอยากได้สิ่งใหม่ แต่ยังใช้ความคิดแบบเดิม ยังตอบสนองด้วยอารมณ์แบบเดิม ยังพูดด้วยคำเดิม ยังตัดสินใจแบบเดิม แล้วก็หวังว่าผลลัพธ์จะเปลี่ยน พระพุทธศาสนาเรียกสิ่งนี้ว่า การเวียนว่ายในวัฏฏะแห่งเหตุและผล ไม่ใช่เพราะฟ้าไม่เมตตา แต่เพราะใจยังไม่เปลี่ยน วันที่หยุดสร้างเหตุแห่งความทุกข์ แม้เพียงวันเดียว วันนั้นถือเป็นวันเริ่มต้นของโชคที่แท้จริง วันเดียวที่เปลี่ยนชีวิตคือวันแห่งการตั้งเจตนา เจตนาคือหัวใจของกรรม พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ แปลว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า เจตนาเป็นกรรม ดังนั้น วันที่ตั้งเจตนาใหม่ คือวันที่เริ่มสร้างกรรมใหม่ ไม่ต้องรอปีใหม่ ไม่ต้องรอวันพระ ไม่ต้องรอฤกษ์ใด ขอเพียงวันหนึ่งที่ใจตั้งมั่นว่า วันนี้จะไม่เบียดเบียน ไม่พูดร้าย ไม่คิดร้าย ไม่ซ้ำเติมตนเอง วันนั้นคือวันที่ดวงเริ่มเปลี่ยน การรักษาศีลหนึ่งวันด้วยหัวใจที่เข้าใจ ศีลไม่ใช่ข้อห้ามเพื่อทรมานตัวเอง แต่คือขอบเขตที่ทำให้ใจปลอดภัย ท่านผู้ฟังลองจินตนาการว่า ถ้าหนึ่งวันไม่มีการโกหก ไม่มีการเอาเปรียบ ไม่มีการทำร้าย ไม่มีการพูดให้ใจใครมน แม้โลกจะไม่เปลี่ยน แต่ใจจะเปลี่ยนทันที และใจที่สะอาดย่อมดึงดูดเหตุการณ์ที่สะอาด สติคือกุญแจดอกแรกของโชคลาภ หลายคนสวดมนต์ หลายคนทำบุญ แต่ลืมสิ่งที่สำคัญที่สุด คือสติ เพราะหากขาดสติ แม้โชคเข้ามา ก็อาจมองไม่เห็น สติทำให้เห็นโอกาส รู้ทันอารมณ์ เลือกทางที่ไม่ซ้ำรอยเดิม และเมื่อไม่ซ้ำรอยเดิม กรรมเก่าจะเริ่มหมดแรง เจริญสติในชีวิตประจำวันแบบไม่ต้องพิเศษ การมีสติไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธินานๆ แต่คือการรู้ว่ากำลังทำอะไร รู้ว่ากำลังพูดอะไร รู้ว่ากำลังคิดอะไร ขณะล้างจาน รู้ว่าล้าง ขณะเดิน รู้ว่าเดิน ขณะเหนื่อย รู้ว่าเหนื่อย เพียงเท่านี้ ใจก็ไม่ไหลไปสร้างกรรมใหม่โดยไม่รู้ตัว การให้อภัยคือการเปิดทางให้บุญเก่าไหลกลับมา ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ หลายชีวิตไม่ได้ขาดบุญ แต่บุญถูกกั้นด้วยความคับแค้น ใจที่ยังโกรธ ยังเจ็บ ยังอาฆาต เหมือนกำมือแน่น เมื่อกำมือแน่น จะรับอะไรเพิ่มไม่ได้ การให้อภัยจึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเปิดมือ เมื่อมือเปิด บุญเก่าที่เคยทำจะกลับมาทำงานอีกครั้ง ให้อภัยอย่างพุทธไม่ใช่ฝืนใจ การให้อภัยตามพุทธธรรม ไม่ใช่การบอกว่า ไม่เป็นไร ทั้งที่ใจยังเจ็บ แต่คือการเข้าใจว่า ทุกคนล้วนมีเหตุแห่งการกระทำ บางคนทำร้ายเพราะไม่รู้ บางคนพูดแรงเพราะใจอ่อนแอ เมื่อเข้าใจ ความโกรธจะค่อยๆคคลาย ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องฝืน การขอขมาคือการตัดกรรมอย่างอ่อนโยน ถ้ามีใครบางคนที่ยังติดอยู่ในใจ แม้ไม่ได้ติดต่อกันแล้ว ลองกล่าวในใจเบาๆ ถ้าเคยล่วงเกินด้วยกาย วาจา ใจ ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ ขอขมาและขออโหสิกรรม คำกล่าวนี้ไม่ต้องมีใครได้ยิน แต่กรรมได้ยิน และเมื่อกรรมได้ยิน พันธนาการจะเริ่มคลาย การแก้กรรมไม่ใช่การลบอดีต แต่คือการไม่ทำซ้ำ อดีตแก้ไม่ได้ แต่ปัจจุบันเลือกได้ พระพุทธศาสนาไม่สอนให้หนีกรรม แต่สอนให้เข้าใจและหยุดสร้างเหตุซ้ำ เมื่อไม่ทำซ้ำ กรรมเก่าจะค่อยๆหมดแรง เหมือนกองไฟที่ไม่มีฟืนเติม ทำดี คิดดี อย่างมีปัญญา ความดีที่แท้ไม่ใช่การทำจนใจฝืน แต่คือการทำจนใจเบา ทำดีแล้วไม่คาดหวังผล ไม่จับจ้องรางวัล ไม่เปรียบเทียบกับใคร ความดีเช่นนี้มีพลังมาก เพราะไม่ปนเปื้อนความอยาก โชคลาภจะมาเมื่อใจไม่เร่งรัด ท่านผู้ฟังเคยสังเกตไหมคะ ยิ่งอยาก ยิ่งไม่มา ยิ่งเร่ง ยิ่งติดขัด แต่วันที่ใจยอมรับ ยอมรอ ยอมทำเหตุไปเรื่อยๆ วันนั้นผลจะมาเอง ไม่เร็วเกิน ไม่ช้าเกิน หนทางดับทุกข์ เริ่มจากการไม่หนีทุกข์ ทุกข์ไม่ได้น่ากลัว แต่การไม่เข้าใจทุกข์ต่างหากที่น่ากลัว เมื่อทุกข์เกิด อย่ารีบผลักไส อย่ารีบโทษ ลองดูว่า ทุกข์กำลังสอนอะไร เมื่อเรียนรู้ ทุกข์จะหมดหน้าที่ ความพอคือทรัพย์อันประเสริฐ พระพุทธองค์ตรัสว่า สันตุฏฐีปรมังธนัง ความสันโดษคือทรัพย์อย่างยิ่ง คนที่พอไม่ใช่คนจน แต่คือคนที่ไม่ถูกความอยากครอบงำ และคนเช่นนี้ไม่ขาดโชคลาภ เพราะใจไม่รั่ว ในขณะนี้ ขอชวนท่านผู้ฟัง หยุดฟังเสียงภายนอกสักครู่ แล้วหันมาฟังเสียงใจ ใจในตอนนี้กำลังตึงหรือกำลังผ่อน แค่รู้ไม่ต้องแก้ เมื่อใจเริ่มสงบ ชีวิตจะเริ่มจัดระเบียบตัวเอง ท่านผู้ฟังคะ หลายครั้งที่ชีวิตดูวุ่นวาย ไม่ใช่เพราะเรื่องภายนอกมากเกินไป แต่เพราะใจยังไม่หยุด เมื่อใจยังวิ่ง ชีวิตจะเหมือนบ้านที่เปิดประตูหน้าต่างทิ้งไว้ ลมฝุ่นพัดเข้าไม่หยุด แต่เมื่อใจหยุด สิ่งต่างๆ จะค่อยๆ เข้าที่ของมันเอง บางปัญหาไม่ได้ต้องการคำตอบ แต่ต้องการความสงบเพื่อคลี่คลาย อานิสงส์ของวันเดียวที่ใจตั้งมั่น ขอกล่าวอีกครั้งอย่างชัดเจนค่ะท่านผู้ฟัง วันเดียวที่กล่าวถึงไม่ใช่วันพิเศษตามปฏิทิน แต่คือวันที่ใจตั้งมั่นในความดีอย่างแท้จริง วันนั้นอาจเป็นวันที่ตัดสินใจไม่โกรธ วันที่เลือกไม่พูดร้าย วันที่ให้อภัยทั้งที่ยังเจ็บ วันที่หยุดโทษกรรมเก่า แล้วเริ่มรับผิดชอบชีวิตด้วยสติ อานิสงส์ของวันเช่นนี้จะซึมลึกลงไปในจิตใจ เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนนิสัย เปลี่ยนการตัดสินใจ และเมื่อการตัดสินใจเปลี่ยน ทั้งปีย่อมเปลี่ยนตาม บุญทำงานอย่างเงียบๆ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องอวด บุญในทางพุทธธรรม ไม่ใช่สิ่งที่ต้องประกาศ ไม่ต้องให้ใครเห็น บุญทำงานเงียบๆ เหมือนรากไม้ที่หยั่งลึกใต้ดิน เมื่อถึงเวลาผลจะปรากฏเอง บางคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าชีวิตเริ่มดีขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้ตัวอีกทีก็พบว่าปัญหาหลายอย่างไม่หนักเหมือนเดิมแล้ว ทำไมบางคนทำบุญแล้วไม่เห็นผล คำถามนี้หลายคนไม่กล้าถาม แต่สงสัยอยู่ลึกๆ คำตอบในทางธรรมคือ บุญไม่ได้หาย แต่ใจยังไม่พร้อมรับผล เหมือนแก้วที่ยังคว่ำอยู่ แม้น้ำจะสะอาดแค่ไหน ก็เทลงไปไม่ได้ การฝึกสติ การปล่อยวาง การให้อภัย คือการค่อยๆตั้งแก้วให้ตั้งตรง เมื่อถึงวันนั้น บุญที่เคยทำจะไหลมาเอง ดวงไม่เปิด เพราะยังแบกอะไรไว้มากเกินไป ท่านผู้ฟังลองถามใจตนเองเบาๆ กำลังแบกอะไรอยู่หรือไม่ ความคาดหวัง ความเสียใจ ความผิดพลาดในอดีต คำพูดของใครบางคน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ทำให้เราเข้มแข็ง แต่ทำให้เราเหนื่อย วันที่วางลง ไม่ใช่วันที่แพ้ แต่คือวันที่เลือกดูแลใจตนเอง การวางคือพลัง ไม่ใช่ความอ่อนแอ ในสังคมปัจจุบัน หลายคนเข้าใจว่า ต้องสู้ ต้องทน ต้องแข็ง แต่พระพุทธศาสนาสอนว่า ใจที่รู้จักวาง คือใจที่มีกำลัง วางความอยาก วางความยึด วางความคาดหวัง เมื่อวางได้ ใจจะเบา และใจที่เบาย่อมเดินไกลกว่าใจที่หนัก การอยู่ร่วมกับโลกอย่างมีธรรม ธรรมะไม่ได้แยกเราออกจากสังคม แต่สอนให้เราอยู่กับสังคมโดยไม่ถูกกลืน ทำงานด้วยความสุจริต พูดด้วยเมตตา ฟังด้วยความเข้าใจ ต่างเห็นต่างโดยไม่ทำร้ายกัน นี่คือการปฏิบัติธรรมในชีวิตจริง และเป็นเหตุแห่งความเจริญทั้งทางโลกและทางใจ โชคลาภภายนอกจะมั่นคงได้ ต้องมีโชคลาภภายในรองรับ เงินที่ได้มาเร็วอาจจากไปเร็ว แต่ปัญญาที่ได้มาไม่มีใครเอาไปจากเราได้ เมื่อใจมีปัญญา รู้จักพอ รู้จักเลือก รู้จักหยุด ทรัพย์ภายนอกจะไม่กลายเป็นภาระ แต่จะกลายเป็นเครื่องมือของการเกื้อกูล ท่านผู้ฟังคะ ธรรมะในวันนี้ไม่ได้สอนให้รอปาฏิหาริย์ แต่สอนให้เป็นเหตุของปาฏิหาริย์เอง สรุปได้ว่า โชคลาภเกิดจากเหตุที่ถูกต้อง เหตุที่ถูกต้องเริ่มจากสติ สตินำไปสู่การคิดดีทำดี การไม่ทำซ้ำคือการแก้กรรม การวางคือหนทางสู่ความเบา วันเดียวที่ใจเปลี่ยนอาจเปลี่ยนทั้งปี ก่อนจะจากกันไป ขอชวนท่านผู้ฟังอยู่กับความเงียบสักครู่ หายใจเข้า รับรู้ หายใจออก ผ่อนคลาย แล้วลองถามใจตนเองว่า วันนี้ได้ดูแลใจดีพอแล้วหรือยัง วันนี้ได้หยุดสร้างเหตุเดิมแล้วหรือยัง วันนี้ พร้อมหรือยัง ที่จะให้ปีนี้ เป็นปีแห่งความสงบ มากกว่าความดิ้นรน ถ้าท่านผู้ฟังเห็นว่าธรรมะวันนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดถูกใจและกดติดตามร่มโพธิ์ Podcast ไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เดินไปบนเส้นทางธรรมร่วมกัน ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ท่านได้ฟัง ได้คิด และได้ปฏิบัติในวันนี้ จงเป็นเหตุให้ท่านมีความสุข ความสงบ และพ้นจากทุกข์ทั้งปวง พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ